แถลงการณ์สำนักพระราชวัง เรื่อง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา เมื่อวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 18:20 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ทรงทำการฝึกสุนัขทรงเลี้ยง ที่จะเข้าแข่งขันสุนัขใช้งานตามมาตรฐานสากล ในรายการ Thailand Working Dog Championship Royal Thai Army 2022 ในระหว่างวันที่ 10-19 ธันวาคมนี้ ณ สนามฝึกกองพันทหารสุนัข อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ในระหว่างทำการฝึก ทรงมีพระอาการประชวรหมดสติ ด้วยพระอาการพระหทัย คณะแพทย์ประจำพระองค์ จึงได้เสด็จพระราชดำเนินไปปฐมพยาบาล ณ โรงพยาบาลปากช่องนานา พระอาการประชวรคงที่ในระดับหนึ่ง จากนั้นได้เชิญเสด็จประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เข้ารับการรักษาพระองค์ ณ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ สภากาชาดไทย เพื่อการถวายการตรวจพระวรกายอย่างละเอียด และประทับรักษาพระองค์ต่อไป จึงประกาศมาให้ทราบทั่วกัน สำนักพระราชวัง